สวัสดีครับ พบกับรายการ Mental Health Around กันอีกเช่นเคยนะครับ รายการที่จะสร้างความรู้และให้คุณเข้าใจทุกเรื่องสุขภาพจิต พบกับผมเช่นเคยครับ มอส ยงยุทธผิวขำ จะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ วันนี้นะฮะจากข่าวคราวที่เราได้เห็นการผ่านทางสื่อโซเชียลต่างๆ หรือไม่ว่าจะเป็นทางหน้าจอโทรทัศน์นะฮะถึงการก่อความรุนแรงของสังคมนะฮะสาเหตุหรือปัจจัยหนึ่งที่เราเห็นในข่าวก็จะหนีไม่พ้นเรื่องของยาบ้ายาเสพติดนะฮะซึ่งจริงๆแล้วคนกลุ่มนี้เนี่ยปีนึงเนี่ยมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะฮะอย่างน่าตกใจเลยทีเดียวนะฮะอย่างปี 2559 จนถึงปัจจุบันเนี่ยจากสถิติแล้วนะครับมีผู้ป่วยจิตเวชจากสารเสพติดที่ก่อความรุนแรงด้วยนะฮะมากถึง 27,518 รายนะแล้ววันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันว่าแล้วคนกลุ่มนี้นะฮะมีความสำคัญหรือมีผลกระทบต่อเราอย่างไรบ้างแล้วในฐานะของคนที่อยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยเราจะสามารถดูแลพวกเขาเหล่านี้ได้อย่างไรนะฮะวันนี้ครับได้โอกาสดีนะฮะได้รับเกียรติจากพี่ตุ๊กนะฮะบุษยาวิทยาอารีกูลนะฮะพยาบาลวิชาชีพชำนาญการจากโรงพยาบาลสวนปรุงนะฮะจะมาร่วมพูดคุยกันด้วยในวันนี้สวัสดีครับพี่ตุ๊กครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับพี่ตุ๊กวันนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับเรื่องของความรุนแรงในชุมชนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันมีเพิ่มมากขึ้นครับพี่ตุ๊กอยากจะทราบนิดนึงครับว่าจริงๆแล้วทางกรมสุขภาพจิตหรือว่าทางหน่วยงานเกี่ยวกับสุขภาพจิตเนี่ยเขามีการจัดหรือว่าให้ความหมายของคนกลุ่มนี้ไว้ยังไงบ้างครับพี่ตุ๊ก
ค่ะ ถ้าในกลุ่มของผู้ป่วยที่จิตเวชนะคะ ที่เสี่ยงต่อการก่อความรุนแรงเนี่ยนะคะ เราก็จะมีความหมายเฉพาะของกลุ่มนี้นะคะในกลุ่มนี้เราก็จะหมายถึงผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยที่มีความผิดปกติทางด้านความคิดอารมณ์แล้วก็พฤติกรรมอะค่ะ แล้วก็ความเจ็บป่วยทางจิตเวชดังกล่าวเนี่ยก็ส่งผลต่อการเสี่ยงต่อการก่อความรุนแรงนะคะของหรือทำให้เกิดทุพพลภาพต่อตนเองนะรบกวนต่อชีวิตประจำวันต่อสังคมอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งในกลุ่มนี้เราจำเป็นที่จะต้องมีการป้องกันการไม่ให้เขาเนี่ยกำเริบซ้ำนะคะ มากกว่าในกลุ่มที่ผู้ป่วยจิตเวชทั่วไปค่ะ
จริงๆแล้วเขา มีความรุนแรงอยู่แล้วใช่ไหมครับเราก็เลยต้องป้องกัน
ใช่ค่ะในกลุ่มของผู้ป่วยจิตเวชส่วนใหญ่เราก็จะพบว่าเขามีความรุนแรงด้วยพฤติกรรมที่เราเห็นเอะอะอาละวาดทั่วไปหรือคลุ้มคลั่งนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเราก็มีเรื่องของยาเสพติดเข้ามาร่วมด้วยซึ่งในกลุ่มนี้เราควรจะที่จะ จัดการเขาเอามาดูแลเข้าสู่ระบบบริการ อย่างเร็วที่สุดอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้การบำบัดรักษา ที่เป้าหมายของการดูแลในกลุ่มนี้ก็คือเราไม่ให้เขาไปก่อความรุนแรงในสังคมแล้วก็ตัวเองซ้ำค่ะ
อืมครับ แล้ว จริงๆแล้ว คนไข้กลุ่มนี้อะครับเขามีปัญหาในการเข้ามารับบริการอะไรบ้างไหมครับ
ส่วนใหญ่นะคะก็คือเราจะไปเจอ กลุ่มผู้ป่วยเหล่านี้คือ รุนแรงในสังคมแล้วถึงจะถูกนำเข้ามารักษาในโรงพยาบาลจิตเวชนะคะ
อืมครับ
แต่เป้าหมายของเราก็คือว่าเราอยากที่จะ มีการที่จะ เขาเรียกอะไรคะคัดกรองกลุ่มในกลุ่มประชากรทั่วไป หรือในกลุ่มของญาติผู้ป่วยจิตเวชที่มีโอกาสเสี่ยงที่จะได้รับ การก่อความรุนแรงซ้ำจากผู้ป่วยจิตเวชเองหรือจากตัวเขาเองที่ต้องดูแลในกลุ่มผู้ป่วยจิตเวชนี้หรือเปล่าที่จะนำไปสู่การก่อความรุนแรงต่อไปในสังคมอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อจริงๆแล้วเราก็พยายามที่จะคัดกรองเพื่อให้ได้กลุ่มคนเหล่านี้เข้ามารับบริการหรือรักษาให้เร็วที่สุดอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่ตุ๊กครับ
ถูกต้องค่ะเพราะว่าในกลุ่มของผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยเรามีแนวกรมสุขภาพจิตมีแนวทางในการดูแลในกลุ่มนี้โดยเฉพาะอยู่แล้วค่ะซึ่งเราก็จะมีเกณฑ์ในการที่จะดูคัดกรองการประเมินผู้ป่วยจิตเวชในกลุ่มเสี่ยงต่อการก่อความรุนแรงอยู่แล้วซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราก็จะเน้นย้ำไป
อืม
มีเกณฑ์การประเมินอยู่4ข้อนะคะก็คือในเรื่องของการที่มีประวัติการทำร้ายตัวเองฆ่าตัวตายด้วย วิธีการรุนแรงแล้วก็เจตนา อันที่2ก็จะเป็นเกณฑ์ประเมินในเรื่องของการทำร้ายตัวผู้อื่นนะคะด้วยวิธีการรุนแรงแล้วก็เจตนาเหมือนกัน เกณฑ์ที่3ก็จะเป็นในเรื่องของผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตหลงผิดหวาดระแวงแบบเฉพาะเจาะจง นะคะเกณฑ์ประเมินที่4ก็จะเป็นในเรื่องของการ ผู้ป่วยจิตเวชที่มีคดีอาญารุนแรงอย่างนี้ค่ะเช่นพยายามฆ่าผู้อื่นนะคะข่มขืนแล้วก็ ในเรื่องของการวางเพลิงแต่ในกลุ่มนี้ถ้ามาอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชเราก็จะมีการดูแลเฉพาะอยู่แล้ว นะคะ
อืม
แต่ ประเด็นที่เราพูดคุยกันในวันนี้ก็คือในกลุ่มที่ยังไม่ได้รับการ บำบัดรักษาในโรงพยาบาล หรือแบบเฉพาะทางกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ต้องอยู่ร่วมกับคนกลุ่มนี้ค่ะที่จะมีโอกาสที่จะมีความเสี่ยงต่อการก่อความรุนแรงหรือเปล่าอย่างเงี้ยเราอยากจะมีการคัดกรองในกลุ่มนี้เข้ามาเพื่อจะได้เข้าถึง บริการได้เร็วที่สุด
อ๋อครับ จริงๆแล้ว ในโรงพยาบาลก็มีอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเราอยากจะขยายออกไปให้ประชาชนทั่วไปหรือว่าคนที่เขาดูแลหรือคนที่เขาพบเห็นเนี่ย เขาสามารถ สังเกตแล้วก็ นำพวกเขาเหล่านี้เข้าสู่กระบวนการการรักษาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
เราก็จะมี การคัดกรองในกลุ่ม ประชาชนทั่วไปนะคะเพื่อที่ จะได้ สังเกตสัญญาณเตือนได้แล้วก็นำเข้าสู่ระบบบริการ บำบัดรักษาได้เร็วที่สุดนะคะ
อืมแล้ว ปัญหาของการให้บริการของคนกลุ่มนี้อะมีเยอะไหมครับ
ส่วนใหญ่ที่เราพบเจอในกลุ่มนี้ก็คือว่าการเข้าถึงบริการของ กลุ่มที่มีกลุ่มผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงต่อการก่อความรุนแรงเนี่ย จะเป็นเรื่องของการเข้าถึงบริการเขาจะไม่มีความรู้ว่าเอ๊ะ สิ่งที่เขาพบเจอผู้คนทั่วไปเนี่ยมันใช่ความเสี่ยง การก่อความรุนแรงหรือเปล่าแล้วถ้าใช่เขาคิดว่าใช่ เขาจะ พาคนกลุ่มนี้เข้าไปสู่การ บำบัดรักษาหรือระบบบริการทางสุขภาพจิตได้อย่างไรอย่างเงี้ยค่ะเราอยากให้เขาได้รับรู้ในจุดนี้ แล้วจะได้ช่วยกันที่จะค้นหาแล้วก็
ครับ
ป้องกันไม่ให้เกิดความรุนแรงในสังคมที่เขาอยู่
อืม ก็คือส่วนใหญ่แล้ว คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยทราบเรื่องของว่าเอ๊ะจะพาเขาเข้ามารักษาได้อย่างไรบ้างหรือ แบบไหนที่จะก่อความรุนแรงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม แล้ว เป้าหมายของการดูแลคนไข้กลุ่มนี้อะครับพี่ตุ๊กเรามีเป้าหมายที่จะดูแลเขา ยังไงบ้างถ้าเขาเข้ามาได้รับบริการของเราแล้วอย่างเงี้ยครับ
เป้าหมายของการดูแลในกลุ่มนี้เลยถ้าเรา สามารถที่ เขาเรียกอะไรคะคัดกรองเขามาแล้วเขามีความเสี่ยงเราก็นำเข้าสู่ระบบการรักษา เมื่อเขาได้รับการรักษาบำบัดแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะมีการที่จะต้องดูแลติดตามต่อเนื่อง อย่างที่เราทราบว่าผู้ป่วยจิตเวชนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการรักษาต่อเนื่องนะคะการได้รับการ กินยาต่อเนื่องซึ่งเราพบเจอบ่อยๆกับกลุ่มผู้ป่วยจิตเวชเราเนี่ยปัญหาสำคัญก็คือการขาดยา เมื่อไหร่ขาดยาอาการทางจิตก็กำเริบนะคะอันนี้สำคัญทำให้ก่อเหตุความรุนแรงในสังคมได้ที่เป็นข่าวอยู่ทุกวันนี้
อืม ครับ
นะคะเพราะฉะนั้น เป้าหมายหลักก็คือการที่เขาจะต้องได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง และในกลุ่มของผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงต่อการก่อความรุนแรงเนี่ยเราก็จะมีการติดตามต่อเนื่องอย่างเข้มข้นอย่างเงี้ยค่ะนะเพราะว่าในกลุ่มนี้ มันมีโอกาสที่จะไปก่อความรุนแรงซ้ำได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ แล้วพี่ตู้พอจะ มียกตัวอย่างเคสหรือว่า คน กรณีที่ กรณีไหนที่แบบก่อความรุนแรง ในชุมชนหรือว่าในสังคมอะไรอย่างเงี้ยครับพอจะมียกตัวอย่างให้ฟังสักนิดหนึ่งไหมครับ
เรามี ถ้าเป็นกลุ่ม ที่เป็นผู้ป่วยจิตเวชแล้วเนี่ยแล้วไปก่อความรุนแรงอันนี้เราเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางเรามีเคสแบบนี้เยอะเราถึงต้องมี แนวทางการดูแลกลุ่มผู้นี้กลุ่มผู้ป่วย เฉพาะ เลยนะคะกลุ่มผู้ป่วย SMIV ผู้ป่วยที่ก่อความรุนแรงซ้ำเนี่ยก็ไปก่อความรุนแรงเนี่ย เฉพาะนะคะแล้วก็มีการติดตามต่อเนื่องซึ่งกรมสุขภาพจิตเราเห็นความสำคัญโดยเฉพาะการออกสื่อโซเชียลนะคะซึ่งถือว่าเป็นสติ๊กมาเป็นตราบาปของผู้ป่วยจิตเวชเราทั้งที่บางทีเขายังไม่ได้ก่อความรุนแรงอะไรเลยแต่ว่า
ครับ อืม
เมื่อเป็นผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยประชาชนทั่วไปก็จะกลัวแล้วอย่างเงี้ยค่ะทำให้เกิดการไม่ยอมรับนะในชุมชนอย่างเงี้ยการต่อต้านอย่างเงี้ยได้
ครับ ครับ
แต่ว่าบางเคสก็เป็นเคสที่รุนแรงจริงๆนะคะอย่างเช่น ด้วยผู้ป่วยจิตเวชเราเนี่ยขาดยา
ครับ
นะคะแต่ว่าญาติเนี่ยไม่ทราบว่าผู้ป่วย ไม่กินยา นะคะหรือมีสัญญาณเตือนมาแล้วล่ะนะว่าคนไข้ เริ่มมีอาการทางจิตเวชกำเริบขึ้นมาแต่ว่าเขาไม่ทราบ
ครับ
แต่พอไปอยู่ในชุมชนปุ๊บแล้วเกิดเหตุการณ์กระตุ้นไม่ว่าจะเป็น เสียงดังนะคะหรือการ ถูกด่าทอหรืออะไรการไม่ยอมรับในชุมชนก็จะเป็นตัวกระตุ้นทำให้อาการทางจิตกำเริบและรุนแรงในบางคนอย่างเงี้ยค่ะเพราะนั้นเราค่อนข้างเป็นห่วงในกลุ่มนี้
อืมครับ
ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้แต่เราก็สามารถป้องกันได้เช่นกันค่ะ
ครับ ครับเอ๊ะแล้วอย่างนี้คนที่ใกล้ชิดหรือว่าคนในชุมชนอย่างเงี้ยครับเขาจะสามารถสังเกตอาการหรืออะไรที่จะนำไปสู่การก่อความรุนแรงได้ไหมครับพี่ตุ๊ก
ได้เลยค่ะในกรมสุขภาพจิตเราเนี่ยก็ พยายามที่จะ เขาเรียกอะไรคะหาคำง่ายๆเนาะเป็นคำคล้องจองกันที่สามารถที่จะ จำได้แล้วก็ นำไปสู่ ประชาชนทั่วไปที่สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เราก็จะคิดในเรื่องของ ถ้าเป็น ภาษาอังกฤษเราก็จะใช้คำว่า SMIV scan นะคะ
ครับ
แต่ เราถ้าประชาชนทั่วไปเนี่ยเราก็จะบอกว่าเป็นการสังเกตอาการเตือนการก่อความรุนแรงนะคะเราก็จะมีอยู่5สัญญาณเตือนนะคะ
ครับ
คือ ไม่หลับไม่นอน เดินไปเดินมา พูดจาคนเดียว หงุดหงิดฉุนเฉียว เที่ยวหวาดระแวง
อื
อันนี้คือ5 สัญญาณเตือนนะคะ
ม อ๋อครบเลยนะครับ
ค่ะ
อ๋อจำได้ง่ายๆครับ
จำได้ไหมคะ
อ่าจำง่ายครับจำง่ายครับพี่ตุ๊กไม่หลับไม่นอนเดินไปเดินมาพูดจาคนเดียวหงุดหงิดฉุนเฉียวเที่ยวหวาดระแวงนะครับอ๋อ
ค่ะ ก็ ถ้าสมมุติว่ามีแค่หนึ่งอาการนะคะอาการใดอาการหนึ่งซึ่งเราจะต้องให้ญาติผู้ป่วยจิตเวชหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยที่สังเกตอาการคนในครอบครัวเนี่ยค่ะถ้ามีแค่หนึ่งสัญญาณเตือนเนี่ยนะคะเราควรจะนำเขาเข้าสู่ระบบการรักษา
ครับ อื
ที่ใกล้บ้านที่สุดนะคะอาจจะเป็นรพสต.ที่อยู่ใกล้บ้านอย่างเงี้ยค่ะเนาะให้
มครับ ครับ
พยาบาลที่อยู่ใน โรงพยาบาล ประจำ ตำบลเนี่ยได้ประเมินเบื้องต้นก่อนซึ่งพยาบาลเขาก็จะมี5สัญญาณเตือนนี้เหมือนกันในการที่จะสแกนเบื้องต้นนะคะ
อ๋อ ครับ แล้วถ้าคนไข้เนี่ยก่อความรุนแรงแล้วอะครับเกิดความรุนแรงแล้วเช่นอาจจะมีคลุ้มคลั่งอาละวาดในชุมชนหรือว่าเผาบ้านเผาเรือนอะไรอย่างเงี้ยครับทำร้ายคนอื่นเงี้ยครับถ้าเกิดเหตุอย่างงี้แล้วเนี่ยเราเองในฐานะคนที่เข้าไปพบเห็นหรืออาจจะเป็นคนข้างบ้านเนี่ยครับเราจะทำยังไงได้บ้างครับพี่ตุ๊กครับ
ค่ะ ถ้าสมมติว่าใน อาการ5สัญญาณเตือนนี้มันเริ่มเกิดขึ้นเนี่ยก็แจ้งที่รพสต.ใกล้บ้านได้เลยนะคะหรือในหมู่บ้านน่ะเราก็จะมีอสม.นะคะที่จะดูแลคนประชาชนในหมู่บ้านเรา
ครับ ครับ
นะคะก็แจ้งอสม.แจ้งรพสต.ตามลำดับขั้น แต่ถ้ามันเกิดเหตุฉุกเฉินที่คนไข้หรือผู้ประชาชนในบ้านเราเนี่ยเกิดความรุนแรงวุ่นวายแล้วเรารู้สึกว่ามันก้าวร้าวเราไม่ไหวเนี่ยสามารถโทรแจ้งที่191แจ้งตำรวจได้เลยนะคะ
อ๋อ
191อันดับแรกเลยนะคะ
ครับ
ไม่ต้องเข้าเองนะคะเนาะอันตรายนะคะเพราะฉะนั้นแจ้ง191นะคะเราก็จะมีระบบการดูแลที่เป็นระบบ191แล้วก็1669ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้1669เมื่อก่อนเนี่ยเขาก็จะดูแลแต่ผู้ป่วยฝ่ายกายเนาะ
ครับ
แต่ณปัจจุบันเนี่ยนะคะเขาก็จะรับรู้ว่าอ๋อผู้ป่วยจิตเวชหรือมีอาการวุ่นวายเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือได้ค่ะเขาก็จะไม่ปฏิเสธนะคะ
อื ม ครับ
แล้วก็แจ้งผู้นำชุมชนนะคะผู้ใหญ่บ้านนะคะแล้วก็ทีม
อ๋อ
ที่อยู่ในชุมชนค่ะนะคะแล้วก็ตอนนี้เรามีเรื่องในการ กรมสุขภาพจิตก็ได้เห็นความสำคัญก็ มีการที่จะอบรมนะคะในกลุ่มของ การช่วยเหลือผู้ป่วยจิตเวชคลุ้มคลั่งนะที่อยู่ใน
ครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะนะคะเราก็ ก็จะมีทีมในชุมชนมาช่วยกันตั้งแต่ตำรวจ 191 1669 นะคะ แล้วก็มหาดไทยในกลุ่มของ ผู้ใหญ่บ้านนะคะ กลุ่มของอบต.นะคะ หรือว่ากลุ่มเทศบาลต่างๆ เขาก็จะรับรู้ว่าเขาจะมีทีมการช่วยเหลือ
อืม
เบื้องต้น
ครับ
ณที่เกิดเหตุ แล้วก็มีระบบส่งต่อที่จะส่งต่อมายัง ระบบสุขภาพอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมจริงๆแล้วก็คือมี ทีมเจรจาด้วยใช่ไหมครับเวลาเกิดเหตุในชุมชนอย่างเงี้ยครับเนาะคือถ้าใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับหรือว่าคิดอะไรไม่ออกก็191หรือ1669แจ้งเหตุก่อนเพื่อที่จะได้มีเจ้าหน้าที่เข้าไประงับเหตุนะครับเนาะ อ๋อ
ใช่ค่ะ ก็ในการจัดการเนี่ยเขาก็จะมีขั้นตอน นะคะ ก็เริ่มต้นด้วยการแจ้ง 191 ปุ๊บอะไรเงี้ยเขาก็จะมีทีมตำรวจที่เป็นทีมเจรจาต่อรองไปค่ะ
ครับ อื
เข้าไป
ม
จัดการ เหตุวิกฤตในเบื้องต้นค่ะ
แล้วเอ๊ะในที่นี้เนี่ยความรุนแรง เขามีแบ่งไหมครับว่าอันไหนรุนอันไหนเรียกว่ารุนแรงมากรุนแรงน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เราจะสังเกตลักษณะ คนรอบข้างเราได้อย่างไรบ้างเงี้ยครับว่าเอ๊ะอันนี้เขาเริ่มมีความรุนแรงแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
เราจะสังเกตได้จากอะไรบ้างครับพี่ตุ๊กครับ
จากที่เราได้5สัญญาณเตือนไปแล้วเนาะนะคะ ว่าถ้ามีหนึ่งอาการเราก็จะนำ เขาเรียกว่านำเข้าสู่ระบบการ บริการการรักษาให้เร็วที่สุดเนาะเข้าถึงบริการให้เร็วที่สุด แต่ว่าถ้าเราจะแบ่งความรุนแรงนะคะ เราก็จะแบ่งเป็นรุนแรงน้อย รุนแรงปานกลาง รุนแรงมากนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูเรื่องของอาการรุนแรงน้อยคร่าวๆเนี่ยหมายถึงในกลุ่มที่ยังไม่เป็นอันตรายต่อตนเองและคนรอบข้างเนี่ย
ครับ
นะเราอาจจะสังเกตได้ว่าอาจจะมีพฤติกรรม ที่เปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ เช่นเงียบไปซึมนะคะ เก็บตัวมีหูแว่วนะคะ อาจจะมีหูแว่ว หรือว่าอาจจะแสดงอาการหวาดระแวงตื่นตระหนกวิตกกังวลนะคะ แล้วก็หรืออาจจะมีเริ่มหงุดหงิดกระสับกระส่ายฉุนเฉียวโมโหง่ายนะคะ หรืออาจจะมีการพูด ซ้ำไปซ้ำมาพูดจาหยาบคายนะคะ หรือบางรายเนี่ย ก็ จากที่ไม่เคยพูดจาหยาบคายมาก่อนอยู่ๆก็พูดขึ้นมาอย่างเงี้ยอันเนี้ยพฤติกรรมอะไรที่เปลี่ยนไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วถ้าเป็นผู้ป่วยจิตเวชก็จะเริ่มมีอาการที่จะไม่กินยา
อื
อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ถือว่ายังเริ่มมีอาการสัญญาณเตือนมาให้เราละ
ม ครับ
แต่ยังไม่ได้รุนแรงที่จะเป็นอันตรายต่อตนเองและคนรอบข้างค่ะ
ครับอืม แล้วถ้าเป็นคนที่เราใกล้ชิดแล้วสังเกตเห็นได้อะครับเราจะทำยังไงได้บ้างอะครับ
ค่ะก็อาจจะแบบ พูดจาเกลี้ยกล่อมนะคะว่าอาจจะ สำคัญก็คือธรรมชาติของคนเนาะก็ถ้าเราเรียกชื่อเนี่ยเขาก็จะ เริ่มรู้สึกตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
นั้นท่าทีที่จะเข้าหาเขาก็ต้องเป็นท่าทีที่นุ่มนวลเนาะ นะคะพอเราเรียกชื่อเขาเนี่ยมันก็จะทำให้เขารู้สึกว่าผ่อนคลายได้สติอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนคุ้นเคยเรียกชื่ออย่างเงี้ยเนาะ
อืม ครับ
ก็อาจจะทำให้เขา สงบลงได้นะคะแล้วก็ลดการกระตุ้นนะคะที่จะทำให้เกิดมีพฤติกรรมที่รุนแรงได้เนาะเช่นการโต้เถียงนะคะการดุด่าหรือการบังคับอันเนี้ยถ้าณขณะนั้นเนี่ยควรจะ เขาเรียกอะไรครับไม่ให้มันเกิดขึ้นเนาะ หรือว่าอาจจะชวนพูดคุยเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจไปเรื่องอื่นๆอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ถ้าเป็นคนไข้จิตเวชไม่กินยาก็อาจจะต้องมีการเกลี้ยกล่อมให้กินยาหรือว่า
อืม
ถ้าไม่กินจริงๆก็อาจจะต้องให้ไปที่อนามัยใกล้บ้านเนาะเพื่อให้อาจจะต้องมีการจัดการเบื้องต้นหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็จัดสิ่งแวดล้อมไม่ให้เป็นอันตรายเนาะ
อื
ประมาณนี้
ม
นะคะเนาะ
ครับ แล้วความรุนแรง เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง นี่จะเป็นยังไงอะครับ
ก็ถ้าอย่างที่พอรุนแรงมากขึ้นเนี่ยมันก็จะเริ่มที่จะมีความเสี่ยงต่อเป็นอันตรายต่อตนเองแล้วก็คนรอบข้างเนาะญาติหรือคนใกล้ชิดเนี่ยไม่สามารถจัดการได้แล้วนะคะแล้วก็คนไข้เนี่ยก็จะแบบหงุดหงิดมากขึ้นนะคะกระสับกระส่ายควบคุมตัวเองไม่ได้เนาะอารมณ์ท่าทางก็จะเปลี่ยนไปการพูดจาอะไรก็จะรุนแรงก้าวร้าวมากขึ้นนะคะอันเนี้ยแล้วก็ที่สำคัญก็จะสังเกตว่าจะมีการพยายามทำร้ายตัวเองหรือผู้อื่นมากขึ้นอันเนี้ยไม่ได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้ญาติหรือคนใกล้ชิดเนี่ยก็ต้องรีบจัดการอย่างที่เรากล่าวไปเบื้องต้นเนาะอาจจะต้องโทรแจ้ง191หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยไม่ต้องรอนะคะรีบเลยเพราะว่าตัวญาติเองก็จะเป็นอันตรายอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ ครับ อืม ครับอืมแล้วถ้าแบบรุนแรงมากๆอะครับอาการหรือว่าลักษณะพฤติกรรมยังไงที่แบบรุนแรงมากๆเลยเนี่ยครับ
<coughs> อันนี้ก็ชัดเจนเลยค่ะกลุ่มนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการมีอาวุธถืออาวุธไว้กับตัวเนี่ยนะส่งเสียงดังตะโกนด่าผู้อื่นนะคะทำลายข้าวของที่อยู่ใกล้ขู่มีการข่มขู่หรือทำให้ตนเองได้รับบาดเจ็บหรือผู้อื่นได้รับบาดเจ็บข้าวของเสียหายอันนี้ถือว่ารุนแรงนะ
ครับ
ซึ่งในกรณีแบบนี้เนี่ยนะเราจะไม่ญาติเนี่ยไม่สามารถจัดการหรือควบคุมพฤติกรรมได้แล้วนะคะอันนี้ต้องร้องขอความช่วยเหลือโดยเร่งด่วนนะคะ
อืมครับ
ประมาณนี้ ก็ตามระบบที่เราได้แจ้งไปเบื้องต้นนะคะ
ครับ
191 มาปุ๊บเนี่ย191 ก็จะประสานมาทีนี้ทีมในพื้นที่เนี่ยก็จะเข้าไปช่วยเหลือแล้วนะคะ แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะในรุนแรงมากนี่ไม่ต้องเอาไว้แล้วต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลเลยค่ะ
อา อ๋อจะเป็นอันตรายต่อคนรอบข้างด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับแล้วเราจะมีส่วนร่วมหรือว่าส่วนช่วยยังไงได้บ้างครับในส่วนเรื่องของการลดความรุนแรงหรือว่าเหตุที่มันจะเกิดขึ้นอย่างเงี้ยครับพี่ตุ๊ก
อันนี้สำคัญที่สุดก็คือการให้ความรู้เนาะการ มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะคะในเรื่องของการที่จะมีการสังเกตและเฝ้าระวังอย่างไรนะคะไม่ให้เกิดความรุนแรงอย่างเงี้ยอันนี้เราต้องช่วยกันเนาะ
ครับ
อย่างน้อยๆในเรื่องของสัญญาณเตือนเนี่ยค่ะเบื้องต้นเลยมันเป็นคำคล้องจองที่
ครับ
เราสามารถที่จะ จำกันได้ง่ายนะคะแล้วพอเสร็จปุ๊บเราให้เขาอสม.ไปคัดกรองประชาชนทั่วไปรับทราบเนี่ยสื่อประชาสัมพันธ์ทั่วไป
ครับ ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเมื่อเขาทราบแล้วต้องแจ้งให้เขาทราบด้วยว่าเขา จะเข้าถึงบริการในเรื่องของระบบสุขภาพจิตได้อย่างไรอย่างเงี้ยค่ะต้องช่วยกันเนาะ
อืม ครับ
เราก็จะมีในเรื่องของสายด่วนนะคะถ้าจะเป็นในเรื่องของปัญหายาเสพติดก็จะเป็น1165นะคะ
ครับ
ถ้าเป็นปัญหาสุขภาพจิตก็จะมีสายด่วน1323อย่างเงี้ยค่ะอันนี้สามารถที่จะโทรไปปรึกษาได้เลยนะคะ
อื ม ครับ โอเคครับก็จริงๆแล้ว เราทุกคนก็มีส่วนช่วยนะครับที่จะไม่ให้ เหตุความรุนแรงเนี่ยเกิดขึ้นได้นะครับจากที่พี่ตุ๊กที่เราได้คุยกันวันนี้ไปนะครับก็เรียกได้ว่าได้ความรู้กันอัดแน่นมากนะฮะแล้วก็หลากหลายและคิดว่า หลายๆท่านสามารถที่จะเอาไปใช้ได้เองเลยนะฮะเพราะว่าเป็นวิธีง่ายๆที่จะไม่ว่าจะเป็นการสังเกตอาการ5สัญญาณเตือนนะฮะหรือว่าการที่จะนำพวกเขาเหล่านี้เข้าสู่กระบวนการรักษาจะสังเกตยังไงได้บ้างว่าเอ๊ะอันนี้เป็นอาการเริ่มต้นหรือเปล่าหรือว่าเริ่มรุนแรงมากขึ้นแล้วนะฮะอย่างที่บอกนะฮะว่าเราทุกคนมีส่วนช่วยนะที่จะสามารถลดความรุนแรงต่างๆเหล่านี้ได้นะฮะวันนี้ ได้ความรู้เต็มเปี่ยมนะฮะต้องขอบคุณพี่ตุ๊กบุษยานะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ด้วยขอบคุณพี่ตุ๊กนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับก็อีกเช่นเคยนะครับสามารถพบกับรายการ Mental Health Around รายการที่สร้างความรอบรู้และให้คุณเข้าใจทุกเรื่องสุขภาพจิตได้ทางพอดแคสต์นะฮะแล้วก็ YouTube นะฮะโรงพยาบาลสวนปรุง หรือเพจ Facebook นะฮะโรงพยาบาลสวนปรุงพบกับความรอบรู้ กับเราได้ใหม่นะฮะใน EP หน้าสำหรับ EP นี้ต้องขอสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ